สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะกับเชฟนกค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเทศกาลปิดเทอมนะคะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะคุณผู้ชม หลายครอบครัวเนี่ยช่วงปิดเทอมก็เด็กๆก็จะอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ต้องทานอาหารที่บ้านตั้งแต่มื้อเช้าจรดมื้อเย็นค่ะ สาม มื้อหรือว่า สี่ มื้อต่อวันค่ะ คุณผู้ชมมีไอเดียสำหรับลูกๆของคุณที่บ้านบ้างไหมคะ แล้ววันนี้เชฟอยากนำเสนอ หนึ่ง เมนูค่ะ เป็นฮอทดอกอาหารที่คุณซื้อได้ตามร้านขายอาหารฟาสต์ฟู้ดทั่วไปนะคะ แต่วันนี้เชฟอยากจะลองนำเสนอฮอทดอกแบบพรีเมียมแล้วก็เป็นโฮมเมดแบบทำเองที่บ้านได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของฮอทดอกแบบโฮมเมดกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ส่วนผสมของฮอทดอกแบบโฮมเมดนะคะ คุณผู้ชมหาซื้อขนมปังฮอทดอกค่ะสำเร็จรูปนะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นไส้กรอกเนี่ยค่ะ เลือกซื้อแบบยี่ห้อที่ดีนิดนึงนะคะ คุณภาพของตัวไส้กรอกมันจะดีนะคะไซส์ที่จะเหมาะกับการทำฮอทดอกนี่คืออยู่ที่ ห้า นิ้วถึง ห้า นิ้วครึ่งนะคะ ต่อมาค่ะเป็นส่วนผสมของซอสนะคะ ที่เราจะประกอบเข้าไปในตัวฮอทดอกเพื่อให้รสชาติมันเป็นแบบโฮมเมดหรือว่าทำได้ตามบ้านนะคะ แล้วก็อร่อยกว่าซื้อทั่วไปค่ะ ก็ประกอบด้วยหมูสับค่ะ เนยสดนะคะ หอมหัวใหญ่สับละเอียดค่ะ ซอสมะเขือเทศค่ะ อันนี้เป็นพริกไทยป่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ วูสเตอร์ไซส์ซอสหรือว่าซอสไก่งวงนะคะ อันนี้เป็นชีสมอสซาเรลล่าขูดค่ะ แล้วก็น้ำสลัดค่ะคุณผู้ชมสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot t v เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำฮอทดอกแบบโฮมเมดกันค่ะ คุณผู้ชมคะก่อนอื่นเราจะทำการหมักหมูบดนะคะ ที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หมูบดตัวนี้มันจะมีกลิ่นของหมูแล้วก็ รสชาติมันจะจืดๆนิดนึงค่ะ เชฟก็จะทำการหมักก่อนนะคะ หมักหมูบดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็ซอสถั่วเหลืองค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่อยากให้มันมีรสเค็มมาก เพราะเดี๋ยวเราจะไปปรุงอีกทีในซอสอะค่ะ เราคลุกผสมกันให้ทั่วนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ค่ะ ที่อุณหภูมิห้องปกติอะค่ะ สักประมาณ สิบห้า นาทีให้เขาเข้ากัน เดี๋ยวเราจะไปทำการผัดซอสกันนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ก่อนอื่นเราจะทำการผัดซอสมะเขือเทศเนยสดหมูสับกันก่อนนะคะ ค่ะ เมื่อกระทะร้อนนะคะ คุณผู้ชม เราใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็ใช้เป็นไฟกลางพอนะคะ เนยนี่มันจะทนอุณหภูมิไม่สูงเท่าน้ำมันนะคะ จะไหม้ง่ายค่ะ คุณผู้ชมนำหอมใหญ่ค่ะ ที่สับไว้ลงไปผัดค่ะ ผัดจนหอมใหญ่เป็นสีเหลืองทองนะคะ คุณผู้ชมคะซอสหมูสับแบบที่จะผัดในวันนี้นะคะที่เราจะไปปรุงในฮอทดอกโฮมเมดเนี่ยค่ะคุณผู้ชมใช้เป็น base ซอสในการทำอาหารได้หลายอย่างทีเดียวค่ะไม่ว่าคุณผู้ชมจะไปทำลาซานญ่าแบบ แบบโฮมเมดสำหรับเด็กๆทานหรือว่าจะไปแต่งหน้าพิซซ่านะคะก็ใช้ซอสหมูสับตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ เอาละค่ะตอนนี้หอมใหญ่ก็เป็นสีเหลืองทองแล้วนะคะคุณผู้ชม เชฟจะใส่ซอสมะเขือเทศลงไปค่ะ ตามด้วยหมูสับค่ะ เราก็ปรุงรสนะคะด้วยวูสเตอร์ซอสค่ะ พริกไทยป่นเล็กน้อยค่ะ สำหรับถ้าเกิดเด็กที่บ้านชอบทานหวานนะคะเราเติมน้ำตาลลงไปอีกนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชม ค่ะแล้วก็เคี่ยวผัดเคี่ยวกันอย่างนี้นะคะจนกระทั่งหมูหมูสับสุกนะคะ ถ้ามีความรู้สึกว่าแห้งไปคุณผู้ชมเติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปลงไปได้เล็กน้อยค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนหมูสุกแล้วก็ซอสพร้อมจะใช้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง คุณผู้ชมคะตอนนี้ซอสที่เรา ผัดลงกระทะนะคะก็เริ่มแห้งดีแล้วค่ะ อ่าแล้วก็ตัวหมูก็สุกดีนะคะคุณผู้ชมหลังจากหมูสุกเนี่ยคุณผู้ชมเคี่ยวเพื่อให้ซอสแห้งต่อสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ซอสก็จะงวดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมค่ะ หลังจากคุณผู้ชมชิมรสชาติว่าเป็นแบบที่ลูกๆที่บ้านชอบแล้วเนี่ย ก็ปิดไฟนะคะเดี๋ยวเราจะเอาซอสค่ะไปตักพักไว้นะคะเราจะไปแตะจัดแต่งลงตัวฮอทดอกแบบโฮมเมดกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราพักซอสไว้นะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดลงตัวขนมปังฮอทดอกกันแล้วค่ะ ตัวไส้กรอกค่ะคุณผู้ชมที่ออกจากตู้เย็นนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องทำให้ร้อนอีกครั้งนะคะตัวนี้มันสุกมาจากที่ ตัวโรงงานแล้วค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมแกะซองใหม่ๆเนี่ยรับรองว่าแกะซองปุ๊บทานได้เลยเพราะว่ามันสะอาดดีมากอยู่แล้วนะคะออกจากโรงงานค่ะคุณผู้ชม นี่ ตัวขนมปังค่ะปกติเนี่ยขนมปังฮอทดอกที่เราซื้อตามซูเปอร์เขาจะผ่ามาให้แล้วนะคะคุณผู้ชม เชฟจะใช้ตัวมายองเนสแบบขวดนะคะบีบลงไป น้ำสลัดหรือว่ามายองเนสก็ได้นะคะ ค่ะ หลังจากบีบลงไปนะคะคุณผู้ชมเราเอาซอสค่ะที่เราผัดไว้แล้วค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยไส้กรอกนะคะ แต่งด้วยซอสอีกนิดหน่อยค่ะคุณผู้ชมพอมีสีนะคะ แล้วเราก็เอาชีสค่ะมอสซาเรลล่าแบบขูดนะคะถ้าคุณผู้ชมไม่มีเนี่ยคุณผู้ชมลองใช้เป็นตัวเชดดาร์ชีส ที่คุณผู้ชมซื้อหาซื้อเป็นแผ่นๆก็ได้นะคะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็โรยลงไปอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเชฟจะทำทั้งหมดสองอันนะคะแล้วเดี๋ยวเอาแบบนี้เข้าไมโครเวฟเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะว่าทำยังไง คุณผู้ชมคะตอนนี้ฮอทดอกนะคะเราก็จัดลงชิ้นขนมปังเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เชฟก็ใส่ชีสลงไปแล้วก็อยากจะให้ชีสเนี่ยมีลักษณะละลายเยิ้มนะคะจะได้ดูน่ารับประทานแล้วก็อยากให้ตัว อยากให้เด็กเนี่ยมีความรู้สึกเจริญอาหารด้วยค่ะหลายบ้านเนี่ยจะไม่มีเตาอบที่บ้านนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราเอาเข้าไมโครเวฟกันค่ะใช้อุณหภูมิสูงสุดที่ไมโครเวฟคุณทำได้นะคะแปดร้อยหรือพันวัตต์ก็ตามค่ะแล้วใช้เวลาประมาณสักยี่สิบวินาทีนะคะ ก็เรียบร้อยชีสละลายก็คือเป็นอันเสร็จพิธีแล้วคุณจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะเดี๋ยวเชฟเอาเข้าไมโครเวฟ คุณผู้ชมคะหลังจากใช้เวลาในไมโครเวฟประมาณสามสิบวินาทีนะคะตอนนี้เนี่ยชีสมอสซาเรลล่าก็ละลายเยิ้มเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้พร้อมจะจัดเสิร์ฟแล้วนะคะ เชฟก็เตรียมจานที่จัดผักแต่งไว้หัวจานนะคะเผื่อว่า ผักเนี่ยจะช่วยให้สีสันของจานที่เป็นสีขาวเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเด็กๆทานได้ก็จะดีค่ะเชฟเอาลงมา จัดแต่งนะคะ จาน เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฮอทดอกแบบโฮมเมดแล้วก็พร้อมจัดเสิร์ฟให้เจ้าตัวเล็กที่บ้านของคุณค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะที่ food travel dot tv ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ